เนี่ยว่าสวัสดีค่ะทุกคน เราจะมาเล่นเกมเออเรือบอกนะ แต่จะเป็นแต่เราต้องรอดเก้าสิบเก้าวัน แต่เอาอาหารเยอะมากเลยไป ตอนนี้ตอนมืดอยู่นะ ตอนมืดหนีไปไปไหนไม่ได้ น้องฉันก็ไม่มาเมษาก็ไม่มาเพราะว่า แล้วไอ้ไอ้เหลืองก็ก็แล้วไอ้ ล้วนไปกัน ที่เดิมดีไหม ซื้อได้แล้ว ฉันต้อง การ เอ่อ อันนี้ก่อนก็แล้วกัน แล้วเราจะใช้ชีวิตรอดกันไหม มาลองดู ไอ้ไอ้อ้าวมัน มันชีวิตรอดเยอะชิบหาย ล่อหมา มาหลอกล่อหมา หาแค่แค่ครั้งเดียว ไม่เป็นไร ของดี เออของดี ไปดีกว่า มาป่าของดีเลย นกพนักงานไปไหนก็ มองไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ลืมแล้วว่าเราเก็บอะไรอันหนึ่งถ่าน เอาไว้ ถ้าไฟมันก็จะดับก็ต้อง ใช้นี่ทำเพื่ออะไร จึ๊บ ถ้ามีอันนี้แล้วก็ต้องตีอันนี้นะ แต่เอาเอาขวานอันเนี้ยเอาไป ตัดไม้ นี่ องุ่น ตอนนี้เจอผีเสื้อ ผีเสื้อก็เด็ดไม้หน่อยก็เด็ดดอกไม้ ดอกไม้เยอะดีนะ เอา เอาไว้ทำอะไรไม่รู้ เอาไว้ใส่กระสุน ถ่าน ได้ได้เริ่มใหม่อีกอันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี แต่รู้คือก็จะมืดแล้ว เอ้ย เอาเงิน กินหน่อย ต่างเก็บไว้ ดูสิ อาหารกระจุกกระจาย ไหน อุ้ยสงสารเด็ก เห็นเด็ก เออ เรียบร้อย งำ สงสารเด็ก ก็ไปช่วยเด็กก็ดิ สงสารอะ กระต่ายอยู่ตรงนี้ทำไม ตีนกระต่ายก็ เจอไปสองสามอันแล้วนะ งำ พนักงานมาสักทีก็ร้องมา มาไวๆ ไม่มีอะไรขายอะ เนี่ย ตีนกระต่าย ตีนน้อย ตีนไก่ ตี ตีนมะเขือเทศ ลุกคุณลุก คุณลุก คุณลุก ลืมไม้อีกอัน เอาไง อ่า ตอนเช้าแล้ว วันที่สี่แล้วเหรอ หรือว่าเราเพิ่งทำไป หรือว่าเราเพิ่งทำไป คลิปวันที่สองวะ นี่ทานทานทาน อันนี้ออก ใส่ ยังมาตรงนี้ โอ้ เห็นแล้วก็ หนังหมา แมว มันต้องการของกิน มากกว่า เดี๋ยว ก็จะมืดแล้ว ชิบหาย หึ เสียงเด็กรู้ว่าเสียงอะไรวะ นี่ไง เด็กพี่ยังช่วยยังไม่ได้อะน้อง ขอโทษนะน้องพี่ต้อง พี่ต้องกลับบะโอ้ น้องพี่ขอโทษนะพี่ต้องกลับ เพราะว่า พี่ ช่วยหนูไม่ได้น้อง เนื้อหมา ทั้งหมดก็คือเนื้อหมา เนื้อหมา แล้วเนื้อทั้งเนื้อกระต่าย โอ้ยฮ่า ไม่จะมาแล้วเหรอไวเกิน ไม่ใช่ความมืดนะ ปีศาจ พี่เกลียดข้าวอะ ดูดิ อาหารเต็ม เอีย จะทำ อืม มาแล้วเหรอโอ้ยไวเกิน อาหารก็เต็ม เอื้อ สรุปมึงจะฆ่ากูไหมเนี่ย มึงจะฆ่ากูไหมเนี่ย ไม่กี่ตัวเนี่ย ตึงกันแล้วกัน กูไหวดิเออ มีแค่สองตัว บ้า มีแค่สองตัว อะไร เออ โอ้ชิบหาย สว่างแล้ว เงงเงงเงงวันที่ห้าแล้ว เงงเงงเงง happy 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 เชิญน้องมาน้องไม่มา จริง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  happy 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 ไปไหนมาเนี่ย หาไปชั่วโมงอ้วปึ เอาเลยดี เอาเสื้อดีกว่า เอาเสื้อไปก่อน ชิบหายแล้วหมาหมาโหด ยังไงอ่ะหนูจะไปสู้กับหมาโหด หมานั้นอ่ะ ที่มันคือ หมาร้ายอ่ะ ไม่ใช่หมาตัวนี้นะหมาดำดำ แล้วก็ มีตาแดงสีแดง อันนั้นอ่ะ อีหมาเป็ดอ่ะ ยังไม่พอที่ต้องฆ่าหมา เพราะว่ากูไม่มีปืน อ๋อ ตรงนี้จะเป็นคนฆ่าหมาอิง อิง อิงขาดตรงนั้นน่ะ เฮ้ย อู้ ไปทำหัวไปนะเด็กบ้า เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยเอง เอื้อ เมื่อไหร่จะหาเจอ หาไม่เจอ มันก็จะมืดแล้วอีกสักเลย ทำไมมันใจร้ายแบบนี้อ่ะ อุ้ยมันอยู่ข้างๆกูซะด้วย <laughs> เออ เกือบ เอ้าหาย สัตว์เอ้ยหาย อ๋อยังอยู่ หนังหมา คุณ ช่วย อ๋อ คุณช่วยตัวเองก่อน ใช่ครับ ผมต้องช่วยตัวเอง แต่ผมไม่ช่วย เออ อาหารทั้งหมดนี่ เออ อดแดก เจอถ่านอย่างเยอะเลย ใช่ทำอะไร เด็กก็ช่วยยังไม่ได้ เด็กก็ยังช่วยยังไม่ได้ สงสารเด็ก ไม่ใช่ว่าเราไม่ซื้อนี้ก่อนเหรอ โอ้ นี่เธอรู้ไหมฉันเดินหามา ทุกรอบแล้วนะ ยี่สิบเอ็ดแล้ว ซื้ออะไรดีอ่ะ ซื้อนี้ก่อนก็แล้วกัน บ้า อย่าเสือก หาสัตว์ประหลาดก็ไม่เจอ อีปีศาจ อีหมาปีศาจ แม่งหาก็ไม่เจอหาตัวนี้เจอ อีสัตว์ หนังหมา หนังหมาปัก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  กระต่ายอยากโดนด้วยเหรอ มาเร็ว เราเดินถึงไหนแล้วนะ หนังหมา ไม่มีอะไรเลย ทั้งกล่องกูเปิดหมดเช็ดแล้ว วันที่หกแล้วนะ ยังไม่ เพิ่มมาอีกเหรอ เออ เพิ่มก็คือ อาหาร เนี่ย อาหาร อันนี้ก็ อาหาร นี่คือฉันยังไม่ได้ปืนเลยนะ เพราะ อีหมาเป็ดมัน ยังไม่เกิดมา แต่อันที่เกิดก็คือเด็ก แต่บางทีก็ไม่เกิดนะ อืม เออ ศูนย์เอ็ด เอ็น เจ็ด ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด โอ้โห สงสารน้อง หนูจะพี่ยังช่วยน้องยังไม่ได้อ่ะ คุยกูอยากช่วยน้อง น้องกระต่าย คิดว่ามีกระต่ายตัว นี่ไงเจอกระต่ายตัวแต่มันฆ่าไม่ได้วะ ฆ่าได้แล้ว เสียงโคตรขนลุก เอียเสียงดังเกิน รู้ไหม กูยังไม่ได้เด็กแครอท จะมีแครอทแค่สองอัน จะรอดได้ไหมเนี่ย คิดว่าแครอท ไม่มีอะไร ให้ดู แต่มี YouTube ให้ดู แต่กูเผลอแดกไปด้วย <laughs> กูเผลอแดกดิบ แค่รถจะไปอยู่ไปไหนไม่ได้นะ มันจะไปอยู่หาพ่อมึงเหรอ ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา อีอา อาหารเยอะแล้ว ลงลงไว้ก่อน มันเหงา อยู่แบบนี้ เพราะฉันจนเจ็บ อยู่คนเดียวมันจะเหงา เหงาจริงๆ เหงาจริงๆ ไอ้เหลืองเล่นมันก็เหงา เหงาเหมือนกัน เกมนี้เหมือนกัน สีเหลืองเหงาแบบนี้เหมือนกัน อันนี้หมดเราต้องใช้ไม้ นี่ไงเอาไม้มา มันจะปิวเลยนั่นน่ะ อันนี้คือกิน กิน อันนี้คือเกม กินเฉยๆ ของจริงมาแล้ว กูหิว กูหิวข้าวของจริง ใช่เกมเราบอกนะ เกม คนนี่แหละ หิว เดี๋ยวจะได้ เฮ้ยเก็บเร็วๆดิ กูจะรอวันที่สิบ ใช่ไหม ใช่หรือไม่ มีปู จุบจุบ จุบ อยู่คนเดียวมันจะเหงา ไม่เอาเพลงอื่น เอาเพลงอะไรดีวะ อืมน้องเพลงมัวกันแล้วกัน ฉันจะคิดจะกลับมาจะก็มองทำไม มาถึงเธอเมื่อไรจะคิดจะกลับมาจะก็มองทำไม ใครทำเสียงอะไร เอีย พลังงานมาแล้ว แต่อัปเกรดยังไม่ได้ Fuck you Fuck พ่อ พ่อ กูมีพ่อ ปะ กลับบ้านกัน นี่มันเปลี่ยนหมดแล้ว มันไม่มีทางหมด มีทางหมดก็เหี้ยเลย อย่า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 ผมอย่ายืนนิ่งแบบนี้อย่าอย่าอย่า อื้อหือ มันที่อัปเกรดวันที่สิบใช่ไหม กูถามจริง ต้องรออัปเกรดเป็นชั่วโมงเลยเหรอ เนาะ เงี้ยว ไม่มีใครอยู่แล้วมึงจะเอามาแปะเลย มาแล้ว อืมงำ ฉิบหาย อ้าว เชื่อ ปีศาจแบบนี้ไม่ได้นะขอร้องปีศาจ อุ้ยอุ้ย อีปีศาจคุย Fuck fuck you fuck you ไอ้สัส ไม่อุตส่าห์เอาหาไม่ตั้งเยอะ โอ้ย อีเหี้ย มึงจะหัวแล้วทำคุยอะไรอ่ะ นี่บายบายนะทุกคนแอะ